โอเคฮะสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็เป็นคืนที่เป็นวันที่เอ่อ ฝนตก ผมก็จะโชว์ความชิลของผมหน่อยนะฮะ เออไงกูกูกูจะโชว์สาวอ่ะเออ ตามมาตามมา พี่น้องตามมันเร็ว กูรีบเลย เดี๋ยวพาน้องโฟกโฟกมีโอนะฮะเขาเพิ่งได้รถใหม่ เร็วๆน้องโฟกเออกลัวบอกฝนตกอ่ะ กลัวเฮี้ยอะไรฝนตก ยาอ่อนแล้วมึง เนี่ยก็สภาพก็ ฝนตกหมดเลย ไหนครับพี่โฟก โอ้รถใหม่นี่นา ว้าว เดี๋ยวอนาคตเราจะได้รีวิวคันนี้นะ ว้าวของแต่งเยอะนี่ ครับนี่รถผมอะไรอะไร
อย่าพึ่งดิ
<laughs> นี่เนาะเรือนใหม่โบราณโบราณเนาะน่าจะเป็นตัวตัวเก่าหรือตัวใหม่เนี่ย ตัวเก่านะฮะถ้าตัวใหม่จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะอ๋อก็ได้มาเท่าไหร่นะครับ ได้มาเท่าไหร่
สี่พัน
สี่พันนะฮะของผมเจ็ดพันเองเนี่ยสี่พัน นี่นี่เดี๋ยวเรามารีวิวของแต่งคลิปหน้าในกุญแจมันว่าไอ้
ไม่ใช่
นี่ เอ็กซ์ วัน นี่ฮะหน้าปัดเอ้ามันไม่มีอะไรไล่ไล่ไล่อย่างงี้บ่จอกจังเลย
ไม่ใช่มาดิจิตอลไม่ใช่พวกคลิก
แหม ไปแล้วก็พริบ เออดังดังเสียงแต่น่ารัก เออว่ะ เดี๋ยวเรา มารีวิวคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ ซิปก็ไม่รูดไอ้ควาย
เรียบร้อยเรียบร้อยเอ้ยเ
เอาพี่แกเข้ามาคืนบ่ เข้ามาจากข้างนอกหรือว่าเขาไล่ไปในเวลาของเราละเดี๋ยวเราไปวีรวัฒน์นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เรามีรีวิวสกูปี้นะครับผมเป็นวันศุกร์ที่วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ ยี่สิบแปดเออนะฮะ จะมีสกูปี้ไอมารีวิวเดี๋ยวขอสตาร์ทรถกันดีกว่า โอเคบอกกันเลยโฟกเดี๋ยวกูตามหลังไป ว้า งอปรับโฟกมีโอดีกว่าเฮ้ย โอ้ความเสื้อกันฝนสุดเก๋ ว้าว น้ำดีดมากเลยฮะปิดก่อนเดี๋ยวไม่ไม่แฉะจะเป็นเรื่องเอา พี่โฟกไม่รอเพื่อนอ่ะ เฮียอยู่ไหน <laughs> ติดฝนอยู่ ว้าว วันนี้เพิ่งฝนน่าจะหยุดแล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะ จำถูกแหละนะครับเดี๋ยวเรา พาป่าโฟกไปรับเด็กนะฮะ เด็กเยอะนะฮะดู เห็นเด็กเงียบๆอย่างนี้เด็กเป็นร้อยเป็นล้านนะฮะเชื่อไหม น่าเชื่อผมเถอะล้าน ดูความมึนของกูนะ ไปไปไปรีบไปของเราดีกว่านะ go go let's go โอ้เบรกไม่ติดเลยนี่ฝนตก ครับน้องโฟกมีโอฮะ จังหวะนี้ มีการเลี้ยวด้วย เขาเปิดไฟเลี้ยวทำอะไรของเขานะ โอ้ยอย่าลืมใส่ใส่หมวก อะไร เป็นไร กำเบรกหลังกำเบรกหลังดิ <laughs> ชอบลองของว่ะที่รถกูแฮนด์จะยาวไปไหนวะไหน
เสาเสากลาง ไปเลยสวยพี่สวย
โอเค ไปกันเลยดีกว่านะฮะ เมื่อกี้น้องโฟกเขาอยากลองของนะถอดเสื้อกันฝนนะ ถอดทำอะไรไม่รู้นะเดี๋ยวมันก็ตกอีกเชื่อผมเถอะ นะแล้วมันก็จะกลับมาใส่อีกเพื่ออะไรของมันไม่รู้นะ โฟก ไอ้เอ้ย ไอ้โฟกตะกี้กูตกหลุม กูลุยน้ำแล้วตกหลุมข้างทาง เดี๋ยวเล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง ไอ้เหี้ยคน เดี๋ยวเล่าให้ฟัง โอ้โหเปียกชุ่มเลย โทรศัพท์กูก็อย่าเปียกเถอะนะ สดชื่นเลยครับผมตอนนี้ ไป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 เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย อ้าวหำโฟกไปไหนแล้ว โอ้โหอยู่หลังสุดเลย น้องโฟกหายว่ะเฮียน้องโฟกหาย มาหากูแน่ เออล่าสุดก็โดนผมสาดนะฮะอย่าไปซีเรียสนะฮะ เพราะว่าผมเป็นคนสาดเองผมไม่ได้ซีเรียส แต่รู้แค่ว่าตอนตกหลุมไม่เย็ดใจจะขาด <laughs> ตกปุ๊บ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 เลยนะโอ้ ไม่ไร เสียดายรถเลยนะ ฟอก มึงเห็นกูขับลุยน้ำรอบแรกไหมแล้วมึงนำกูอ่ะแล้วกูขับลอยน้ำขับลุยน้ำอ่ะ มึงเห็นทางโค้งไหม ทางโค้งมีน้ำแล้วกูนึกว่ามันไม่มีหลุมเป็นแค่ถนน กูเลยตกหลุมคืบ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 สะบัดไปสองรอบ
ไอ้สัตว์เมื่อกี้มึงขับมีน้ำมาเปียกกูเลยเหี้ย
ไม่แต่ตอนรอบแรกกูตกหลุมสะบัดสองรอบเลยนะขับลุยน้ำอ่ะ เฮ้ยเอ้ยความโง่ของคนก็จะแบบนี้นะฮะเร็วหน่อยสิเพื่อนเร็วๆหน่อย What the fuck ไปไปไป
แล้วยาถามไปน้ำไปไหนบอกไม่รู้เลย นะ ไปกลับ มึงกลับทางนี้เลยเดี๋ยวกูกลับมา
เออ โอเคครับน้องโฟกเขาก็มาส่งเราได้แค่เท่านี้นะ ป่ะรถเยอะใช่เนาะ